บทอ่าน จากพระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 เวลานั้นกษัตริย์เฮโรด ทรงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า จึงตรัสกับข้าราชบริพารว่า คนนี้คือยอห์นผู้ทำพิธีล้างที่กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย เพราะฉะนั้น เขาจึงมีอำนาจทำอัศจรรย์ได้ กษัตริย์เฮโรดทรงสั่งให้จับกุมยอห์น ล่ามโซ่และขังคุกไว้ เพราะเรื่องของนางเฮโรเดียส ภรรยาของฟิลิปพระอนุชา ยอห์น เคยทูลกษัตริย์เฮโรดว่าไม่ถูกต้องที่พระองค์ทรงรับนางมาเป็นมเหสี กษัตริย์เฮโรด ต้องการจะฆ่ายอห์น แต่ทรงเกรงประชาชน เพราะประชาชนคิดว่ายอห์นเป็นประกาศก ในวันคล้ายวันประสูติของกษัตริย์เฮโรด บุตรหญิงของนางเฮโรเดียสได้เต้นรำต่อหน้าแขกรับเชิญ เป็นที่พอพระทัยกษัตริย์เฮโรดอย่างยิ่ง